ผมพลเอกชาญเทพผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ครับ ผมพลตำรวจตรีสุทธิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
นะครับตำรวจทหารปปสนะครับเป็นด่านมั่นคงที่เราได้ทำการจับกุมเรื่อง ยาเสพติดเป็นหลัก แล้วได้อาวุธต่างๆในจำนวน มากมายนะครับ ในของกลางวันนี้เป็นยาเสพติดประเภท ยาบ้านะครับ6 ล้านเม็ด มีรถของกลาง2 คันผู้ต้องหา1 คน ส่วนที่เหลือเรากำลังติดตามจับกุมอยู่นะครับทราบ ที่อยู่แล้วนะครับ สาเหตุเนื่องจากขณะนี้มีภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับ ยาเสพติดที่ปรากฏอยู่ข้างหน้านี้เป็นยาเสพติดที่ใช้นำมาทดแทนที่ทางกรุงเทพมหานครได้จับได้เมื่อครั้งที่แล้วที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น ยาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีการเตรียมมีการทำเป็นขบวนการมีการให้ไปเช่าบ้านไว้รอพักของรอนำส่งของเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเพราะฉะนั้น การลักลอบหรือการ ขนยาเสพติดเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างจะสลับซับซ้อนมากกว่าเดิมนะครับถามว่าทำไมถึงกล้าเพราะว่า พวกนี้จะได้เงินค่าทำงานสูงนะครับ ไม่ต้องทำอะไรมากแค่ขนแค่มารับทอดเป็นทอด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 กระเป๋าที่ปรากฏอยู่นี่ก็คือไปค้นที่บ้านได้เมื่อคืนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งของ packing เนี่ยเรารู้ขบวนการอยู่แล้วว่ายาเสพติดชุดนี้มาจากไหนฐานข้อมูลที่ปปสใหญ่ก็ดีปสของตลก็ดีนะครับทราบข้อมูลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการขยายผลเนี่ยก็คงจะดำเนินการต่อไปแล้วของทั้งรถทั้ง เส้นทางการเงินต่างๆเนี่ยเราอยู่ในขบวนการของเราแล้วนะครับ ไม่ทราบทางผู้สื่อข่าวจะถามอะไรไหมครับ
ล็อตนี้ยามาจากไหนอะคะ
เนี่ยลักษณะของการ packing เนี่ยมาจากทางเหนือแน่นอนครับ ส่วนการพักยาก็คือผมเชื่อว่าในพื้นที่ภาคกลางนี่นะครับเพราะว่าจะมีเศษหญ้าบางส่วนอยู่นะครับลักษณะการขนย้ายเนี่ยไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมีการใช้เวลาไม่เยอะในการทำงานในครั้งนี้ครับ
บ้านที่เช่าไว้นี่รับยามาพักไว้กี่ครั้ง
น่าเชื่อว่าเป็นการเช่าเพื่อพักยาเพื่อจะส่งต่อนะครับ เช่าไว้โดยที่ เดือนละ 20,000 นะครับเช่าไว้3 เดือนเป็นการชั่วคราวเหมือนครั้งที่ผมไปจับที่มินบุรีลักษณะเดียวกันเลยแผนพฤติกรรมคล้ายๆกันเลยนะครับเช่าบ้านรถทำงานรถจริงรถหลอกรถคันนี้ก็ใช้ทำงานมาขนของมาหลายครั้งแล้วนะครับผ่าน ในหลายจังหวัด เราขอสงวนไว้ก่อนตัวผู้ต้องหาเองก็เกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดนจับมา ทั้งหมด4 ครั้งนะครับ ที่สน.โชคชัยสุทธิสารและพหลโยธินครับ
เส้นทางที่เขาจะกระจายไปอะค่ะไปเส้นทาง
อ๋อขณะนี้เรากำลังขยายผลอยู่นะฮะครับ ไม่ต้องห่วงนะเราขยายผลหมดทั้งเส้นทางเส้นทางของยาเส้นทางของเงิน
ยาเสพติดล็อตนี้ค่ะ ได้ไหมคะว่าเป็นของ
ได้ฮะแต่ไม่บอก
เป็นของเพื่อนบ้านหรือเปล่าคะหรือว่าเป็น
แนวชายแดนครับ
ผู้ต้องหาให้การว่าไงบ้างคะ
ผมก็อยากให้ปฏิเสธด้วยนะจะได้ประหารชีวิตอย่างเงี้ยของกลางขนาดนี้ นะครับ ใครจะหามายัดได้ขนาดนี้ยังหาไม่ได้เลยนะครับ
รับสารภาพ
ก็กำลังขยายผลอยู่นะกำลังมันต้องคุยพวกนี้ นะครับ
นอกจากเขาแล้วค่ะยังมี
คือเราไม่ได้วิตกกังวลเรื่องรับหรือไม่รับแต่เราต้องการแหล่งที่มากับคนที่ ตัวละครอีก 2-3 คนนะครับเพราะฉะนั้นการรับหรือไม่รับไม่ใช่ประเด็นใหญ่สำหรับเราเราต้องการเครือข่ายทั้งขบวนการ
ในต้อมและนางกบที่เขากล่าวอ้างนะคะเรา
ก็กำลังขยายผลอยู่นี่ฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องเดินต่อนะครับไม่ใช่ว่ารับหรือไม่รับมันไม่ได้มีผลกับคดีครับของกลางขนาดนี้ นะครับ ผมเชื่อว่าอัยการศาล ถ้าจะยกฟ้องก็แล้วแต่ นะครับผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับของกลางขนาดนี้เราทำงานกันขนาดนี้นะครับ เราต้องการขยายผลขบวนการแค่นั้นครับ ครับอันนี้ก็เป็นผลงานที่ทางรัฐบาลนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านนายกรัฐมนตรีกับท่านพลเอก ประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านเน้นย้ำเรื่องยาเสพติดช่วงนี้เพราะว่าจับ แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยเป็นล็อตขนาดใหญ่ทั้งนั้น7 ล้านเม็ดไอซ์400 โลอย่างเงี้ยซึ่งผมเชื่อว่า ต้องมีขบวนการที่ยังพยายามอยู่นะครับ ของนี่อาจจะไปประเทศเพื่อนบ้านลงใต้ไอซ์เอ้ยนี่ลงใต้หมดนะครับเส้นทางนะครับ ก่อนมาเนี่ยผมก็ได้คุยกับท่านรองเฉลิมเกียรติแล้วนะครับว่าขบวนการนี้รู้อยู่แล้วปสผมมาฐานข้อมูลมันมีอยู่แล้วพวกนี้มันมีอยู่แล้วครับปส ของตำรวจปสใหญ่เนี่ยเขา ส่วนที่กำลังกันอยู่แล้วนะครับทหารนะครับฝ่ายปกครองเนี่ยครับซึ่งท่านประวิตรเองท่าน เน้นย้ำตลอดนะครับ การทำงานของเจ้าที่ของรัฐเนี่ยต้องเดินกันด้วย3 บวก 1 3ขาคือตำรวจทหารพลเรือน ฝ่ายปกครองคือพลเรือนเนี่ยขาที่4นะครับ ตำรวจทหารฝ่ายปกครองเป็นหลักแล้วก็พลเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกให้ข้อมูลก็แล้วแต่หรือร่วมดำเนินการบูรณาการเนี่ยนะครับ เราก็ยังเน้นย้ำอยู่ตลอด
ผบ.ค่ะผู้ต้องหาบอกไหมคะว่าได้ค่าจ้างจากใครยังไงบ้าง
คือเขายังไม่ได้พูดอะไรมากนะครับแต่ผมเชื่อว่าลักษณะพวกนี้คือคง พูดแล้ว ตัดตอนหมดนะแต่เรามีวิธีของเราอยู่แล้วนะครับ
แต่ถึงเราจะได้เงินค่าจ้าง
ก็เราน่าเชื่อว่าสันนิษฐานเอานะครับเพราะเขายังไม่พูดอะไรมากนะเขาบอกเพิ่งรู้จักกันไม่ 7-8 เดือนนะครับมาส่งให้รับนู่นรับนี่ซึ่งเราไม่เชื่อหรอก เราก็ตั้งสมมติฐานว่าผู้ต้องหาเนี่ย ให้การเท็จไว้ก่อนโกหกไว้ก่อน ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับมีกระบวนการซักถามอยู่แล้วครับเรื่องยาเสพติดนะครับ ครับสวัสดีครับ
ครับนโยบายท่านผู้ว่า ในครั้งต่อไปครับกับท่านผบ.ตร.ท่านเน้นหนักเรื่องการสร้างบ้านที่พักยานะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าท่านทั้งปปส.ตำรวจบชปส.นะครับ มาบูรณาการลงพื้นที่ร่วมกันนะครับไม่